เฮ็ดหยังลูก พิงเฮ็ดหยังนะ โอ้ย ว่าสิยืมไม้อันนี้สบายบัด ไอ้แบตเบิดพ่อแม่พี่น้องอะเนาะ กราบสบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่สู่คนเด้อ กะยินดีต้อนรับช่องแม่น้องน้ำผิงอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาจากเวียกเนาะ กะน้องผิงเพิ่นอยากมาดินนำเอื้อยจู หรือว่าเอื้อยบิวหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะพอดีทั้งพาเพิ่นมาเนาะ พาทั้งน้องผิงเพิ่นมาดินนำเอื้อย กะดินนำน้องเจนนี่ นอนเดี๋ยวพ่อแม่เพิ่นกำลังกะเกียมสิอาบน้ำอาบท่าให้นะ มื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะมาพบกับพ่ออยู่ที่เฮือนของสาวใบเพิ่นกับบ่าวเตียงเนาะ โอ้ นี่กับลูกสาว ทางแม่อ้วนก็ไปเฮ็ดกินให้น้องบิว เพิ่นน่ะอยากกินอิหยัง ต้มหมูกระทะ แต่สิเป็นรูปร่างแบบใดเนาะ ทางแม่อ้วน หรือว่าแม่ทองอะ อ้าว น้องไห้เลยลูก พิงเอ้ย น้องไห้ลูกหล่ะ โดย อย่าเฮ็ดน้องนะลูกเด้อ เบิ่ง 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 เบิ่งสาวบุญสิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ โอ้ อย่าเฮ็ดน้องให้ลูกหล่ะ สบายดีป้าลุงก่อน สบายดีก่อนลูก สบายดีป้า
ลุงแม่
สบายดีป้าลุง มาไหมลูก อย่าเฮ็ดน้องได้ลูกหล่ะ พิง อ่านป้อนน้องเรา <laughs> ลูกสาวข่อย ถึกน้องได้ลูกหล่ะ ถึกน้องจินนี่ได้ลูก เอิ้นดู เอิ้นน้องจินนี่ดู อย่าป้อนได้ลูก ถึกหน้าน้องได้ สบายหายเด้ สบายมาได้ สบายหายนะฮะ เอิ้นน้องดู เอิ้นน้องดู จินนี่ เอิ้นดู ไว้ น้องจินนี่ เอาดูดู น้องเห็นหยังนะ มันเห็นกินนั่นน่ะ พิซซ่าไปกินนี่ กินซอสมะเขือเทศ ติดปาก FC ว่าน้องพิงใหญ่เป็นโต ใหญ่โตเป็นสาวแล้ว FC ว่า อย่าเฮ็ดหมู่เอ้ย อย่าเฮ็ดหมู่นอนน้องลูกละ ดื้อแฮงขนาดเนาะ เอา สายมึน พี่กับลูกสาว เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งเอื้อยจูไปปะ ไปอยู่หลังบ้านไปปะ ไปปะ ไปปะลูก หืม
จบ
ไป
จบ
ใส่เกิบ ใส่เกิบ น้องพิงอยู่ไส
น้อง
อยู่นอกแม่นบ่ ไป ไปเบิ่งไป
มา
ไป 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 ไปเบิ่ง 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 ไป โอเค ตอนนี้ ชมบรรยากาศตอนแลงแลง ไปนำกันลูก ป้าก็ไปลูก ป้าไปเบิ่งแม่ตู้แล้วเฮ็ดหยังอะนะ โอ้ ตู้หอยชิ้น ฮะ อยู่ไส นั่งมาเดียวมาแต่ไกลแบบหัวยองๆอะไรอย่าชอบไปตู้นะลูก บิว เว้ยสบายดีป่ะลุงนะลูก ป่าลุง
มันได้ลูกเรา
ทำไมตู้เห็นยังอันนี้ หอยชิ้น
อาซีตากแดดไปปิ้งกิน
บ่ให้จับมือ
โอ้ย
จับไหนกูเย็นน้องลูกหล่ะเด้อแพงกันเด้อลูกเด้อรักกันเด้อ
ไม่ ไม่
สิ้น
ไม่
ไม่ให้ไม่ให้ บอกไทยอีกแล้วบอกไม่ให้ <laughs> ไม่บอกไทยสแกมลาวไม่ให้
ป้าเมียลูก
หยุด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  ฮะเนาะเอาถอดรถแล้วเกิดลูกถอดเกิบรถ ถอดเกิบรถวิวถอดเกิบไปน้องเลยดู
มันอยู่กระถางอันนั้นน่ะ
เกิดอะไรขึ้นแม่อ้วนเมื่อกี้นี่
ลูกสาวเจ้าแล้ว เกือบหัวใจวาย
โดยสบายดีเด้อ
เลยสบายดี อย่าตีน้องลูก
น้องบายชื่อลูก
บ่น้องไปเบิ่งชุดงามเลยลูก
เบิ่งเด้อ
บ่
โอ้ ลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ลูกบ่เฮ็ดกัน
มึงน้องกะในเห็ดนะในน้องกะ
น้องกันนะ
ในน้องกะ
อย่าให้เอื้อยช่วยจ้ะนี่วะเอื้อยเอาจ้ะนี่วะให้เอื้อยจะเอาอยู่บ่ ได้เอื้อยก็บ่ช่วยน้องพี่ช้าง
เออ
ว่าดอกกันนะเอื้อย
ลูกแม่ลูกล่ะ จะสิแสดงละครเป็นนะเฮ้ย
ได้บ่ถือกันผู้ได้บัดใหญ่ผู้ได้สิแพง
โอ้ยยันบิ้วไป เย็ดเสียเอ้ยลูกล่ะมาลูกมา
อันนั้นก็อย่าแกล้งนะ
เฮ้ยแกล้ง
อย่าแกล้งเลย
ฮะ
น้องบายชื่อ
อย่าเฮ็ดน้องลูกล่ะอย่าเฮ็ดน้องบ่บ่บ่บอกนางบอกให้น้องนางบอกน้องนางตัวได้เสือบูบูอีหล่ะนะตัวได้เสือบูนะ เออ น้องมาเบิ่งเสืองามเลยลูก
มาบ่ให้บ้า
ป่าลุงเอ้ยที่ไหนจะมาเลยก็กัดกัน โอ้ โอ้โอ้โอ้สู่แม่บ่นี่ อย่าเฮ็ดลูกล่ะอย่าเฮ็ดน้องลูกหัวแตกเลยลูกเอ้ย ป้าแม่พาไปเบิ่งลูกหมาป่ะที่อยู่ใช่ลูกหมาได้อยู่ใช่นะ
ดูชวน
อู้บ่ไปชาบ่ไปญาติมาครบ
เดือดมันนี่ยังเดือดอยู่
อืม
เขาจะจับก้นกันพี่
นั่นไปบ่ไปบ่ลูกไปบ่ ไปบ่
แล้วบ่ก้นไม่อ้วนนะ
จับบ่
เขาบ่ให้จับเสือมาจับก้นไม่อ้วนเหรอ
โอ้ยเฉือกับก้นมันก็ต่างกันเนาะ <laughs>
จับแม่
ฮะ
จับแม่
บ่จับแม่บ่จับ
ระวังมือนะลูกเอ้ย
โอ้ยอย่าจับก้น
จับก้นแม่ โอ้ย ระวังเด้อ
ไปละ
ไว้เจ้าตุ้ยนะฮะ ครับไว้เจ้าก็บ่ได้อีกแล้วฮะเป็นยีเพจอีกแล้วฮะ
บ่
อย่าน้องๆไปจ้ะน้อง
ย้ำไปแต่มันเหมือน
เออให้น้องไปลิ้นแต่น้องลูกระวังเริ่มไหมลูกล่ะ เอารถบอดี้คืออยู่นี่นะเจ้าของไปใช้
ประตูไป
โอ้เที่ยวเพิ่นพาประตูไปหาหมอนบ่ ป้าคือว่าค่าใช้จ่ายหลายแท้เนาะเอ็กโกกับไอ้อันนั้นกวดเชื่อก็ตกอยู่ 17,000 แหละ ให้ลูกไปใช้ ให้ลูก
รถจู
บ่แม่นรถจูลูกรถเนาะพ่อน้อง
แพงนะบ่ดีแล้วเราไปคนเดียววะ
กับอันดาน้องเคยบ่อันลุงเนาะ เห็นแล้วตัวใหญ่กว่าลุง
นี่ชอบ ให้มา
เสียง
อืม
อันอย่างนะ
อ่ะ
อันเชียงน้อยไปกับอัน
เสียง โอ้ยอย่าทำมาลูกอย่าเห็นน้องลูกอย่าเห็นน้อง
น้องพิงกับพ่อพ่อน้องยูริเอาลี่เลยจ้ะ
เออ จะให้น้องพิงเอิ้นอาวกันบ่ซะเอิ้นพ่อน้องโดยรถอันพออยู่ดิ เจ้าก็เอิ้นเอาดิเด้อลูก ให้น้องพิงเอิ้นนำกันบ่ซะ
พ่อน้องก็ให้เขาว่าเดี๋ยว
ให้อีกโอ้ให้เอิ้นให้เอิ้นเอาดิ ผิดอีก
เดี๋ยวจะลงจะลง
หมดเลยลูก
ลงมาดีจะเข้ามา
ถ้าเลขสามคนแบบเพื่อนเดียวกันนี่จักชีกินข้าวกับหยังเนาะ
เออ ยามแล้ว
ยังได้หลอด
เออ เออถือประตูได้ถือประตูได้ลูก
นั่นเลยนะ
เบิ้ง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  อ่ะเนาะ อ๋อ ว่าวุ่นเลยเมื่อกี้นี่ จะสอนกันกับเอื้อย ผู้น้องอาบน้ำนะบ่ อืม ไม่ใช่เครื่องเสื้อให้ ดินแล้ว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  น้องกินนี่ หรือก้อนหินถึกระผากประตูหัวน้องพิงกินนี่ แล้วก้อนหินจะโป้มือหัวประตูแตกเป็นโทษรถวะอยู่ โอ้ยโคตรแสบ ไปไปลงไปตามก่อนบัดนี่
ได้เว่าสั่งกันดังตี
ไปหาเตาเพื่อไป
ไปทำเตาใหญ่ไปให้หน้าบ้านพวก
หน้าบ้านพุ่นละ
ลูกชิ้นนี่ได้นะพอน้ำผิงคนกินนะเอาให้ลูกชิ้นแซ่บได้วะบ่บ่เป้าบ่แป้บ่ยำเขาบ่ได้เลย
ลวกปากเพิ่นกิน คนนึงเพิ่น
นมบ่ แล้วโทรถามสบายบายมีบ่พักคือว่าจุ่มบ่มีพัก
ใส่เสื้อ
เดี๋ยวบ่ได้เข้าตลาดเด้
ไปตลาดก็มีตู้เลย
เออ เออดีเห็นยังพี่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 เดี๋ยวลบ
แม่
หืม เดี๋ยวลบโอ้สาวงาม สาวหุ่นดี
แม่
มีแล้ว
โอ้บ่พอคนห้องกินข้าวคนไว้ตอบพอคนได้
เคยอยู่หันอยู่ตอนน่ะ
บ่
เย็น
กินรถไหน
กินโดดยันตุ้ย ไป มันนี่น่ะรถมาเอาเด็กน้อยบ่น่ะ ตัวมันรถมาเอาเด็กน้อยน่ะ
ฮะ
รถมาเอาเด็กน้อย
อีกหน่อยพอดีบ่เอาแล้วดีจะเลี้ยง
แต่ FC ก็สิไล่หูไล่ตาดอกปุ๊บฟังนั่นปุ๊บฟังนี่มา มาเปิดมาอีกที่อยู่พี่อีกเลย ยี่นี่อยู่บอกไม่อ้วนก็ไม่ตู้อยู่ห้อยชิ้นพู
เปิดวันนี้อยู่เพื่อน
เปิดอยู่นี่อยู่หน้าบ้านเปิดวันนี้อยู่หลังบ้านเอ็น FC ไล่หูไล่ตาน้ำสบู่เลยวันนี้
บิวบิวบิวมาจับนี่บิว
จับจับลูกช่วยไอ้นี่ไว้ จับจับจับเปิดชิมาจับแล้วเลย
ให้บิวมาฉะ เบิ้งเลยสิแก่
มันขาดอะไรนั่นนะ
เขาเลย
แบบมัดแบบผ้าๆเอาดิ
มาแบบแก่ไปเลยนะ
เอาอย่าไปเอาอย่างติ้วไปลูกไปแม่ป้ามัดผมมาไปมากินหมูทะไป
มัน
มันหอมลูกไป ฮะ แต่พอใช้ลูก สบายมัดผมนานอยากไปจู้แล้วก็อยากไปเต็กอยากขี่บังลูด
ไปนั่นดีกว่า ไปขี่รถสิ่งนี่นะ
แบบบอ
ไปดีกว่าหน่อย
ตอนนี้พอดีนั่นนะหน่อย ดีตุนอนกับพอดีคนหนึ่ง
ไปเอาตาว่าพี่
ไปที่น้ำมันเอื้อนไปเอาตังค์เอื้อนนี่นั่นน่ะ ไปบ่ไหวแล้วตอนนี้
ตัวไปยุกแม่ แม่ แม่ตัวยุก
ปรับมาอีกที อยู่น่ะประตูเพื่อนบาทนี่ ดื้อแห้งขนาดไปพี่น้องเอ้ยมาดิดน้ำเบื่อนี่ พิดกัน ตีกันเนาะ โอ้ยโหขึ้นมากระรูดเอาบาทนี่ กะ ตายหูได้ตาแน่เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะกะขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC นำกันบ่สุสุสุคนเด้อที่เข้ามาเบิ่งคลิปเมน้องน้ำผิงมื้อนี้เนาะ กะทายทำลงไปให้พี่น้องเอ้ยพอบ่อยากให้ แบบมันมี คลิปลงแน่เนาะกะว่าสิทายทางไม่อ้วนเห็ดหมูกระทะ แต่พอจะได้ทายให้พี่น้องเอ้ยดื้อทางน้องพิงก็ดื้อแห้งขนาดเด้ แล่นหัวมุนอยู่ ฮ่ายกลับมาดินนี่กะ ถ้าว่ามาแต่เวียกนี่ถ้าว่าบ่พามาน้ำเอื้อยจูนี่บ่ได้ ต้องได้ต้องพามาเนาะ ถ้าบ่พามานี่โอ้ยเฮือนซานนี่หน้าตาแม่นี่นี่ห้อยขูดของเพิ่นก็หาสิเศร้านี่เนาะ แต่ละมื้อก็แบบนี้พ่อพี่น้องเอ้ยกะทางสบุญ หลังจากที่มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกะพาน้องพิงมาเด่นอยู่เฮือนของบ่เตียงหรือว่าเฮือนทางสาวเฟิร์นแหละ โอ้ จะไปทางใดอีกแล้ววันนี้ให้ดู หืม อาหมากบ่ลูกบ่ เออ มาเด่นอยู่ซุมื้อพ่อพี่น้องเลยแต่ว่าส่วนหลายก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเด้อเพราะว่ามันบ่มีเวลาถ่ายสิแหละคือพ่อแม่พี่น้องเห็นนำกันนี่แหละอะ แดนหัวมุนอยู่ ไปพุ่นละทางแม่อ้วนก็เอาอันนั้นมาได้พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ เอาลูกสาว เอาลูกสาวแล้วสิเล่นโคมแม่อ้วน มาไหมลูกมาไหม
ยังค่ะตั้งแต่
อ๋อ
โค้งไหม ตั้ง
<laughs>
วางได้ไม่กลัวนะ
ถือกันในหมอชุบเพลงนะสิ เพิ่มของอร่อยได้ด้วยค่ะ อืม มีไฟอยู่บ่ดิ ยังมีไฟอยู่บ่เจ้านะ อย่าไปดิได้ดุไอ้ดิเอาเข้ามาในเด้อเย็นน้องพิงโคม มีอ้วนได้สิให้ มึงกวน <laughs> อันนี้ก็ มาอีกแล้ว มาบุญมาอีกแล้ว
จริงนะ
หืม
นี่จะตีมือจริงนะ
โอ้แม่นบ่ลูกบ่พิงน่ะมีแต่ตีแม่อ้วนเฮ็ดจังไดบ่พิงน่ะตีตีแต่เอ้ยบิว
แม่นบ่ คักแน่บ่
ไปไปไปเอายางมัดผมมามัดผมไปลูกไป มันได้อาทิตย์ย่านน้องพิงนะดึงแต่ผม
อย่าเห็นลูกข่อยเด้อ
เออให้รถ จะไปแช่พวดรถ
เจ้านี่
เอาอีกได้ไหมอ้วนเอาอีกได้ไหมอ้วนเอาอีกได้
เฮ้ย
เอาอีกได้ แต่ละเมื่อก็แบบนี้ป้าลุงเลย พามาดิดน้ำกันนะสิ
ไปดิไปเอากุ้งแม่ไป
หยุดหยุดหยุดโนโนไป ตีเบย เออ เฮ้ยพี่น้องเลย เนาะโอ้ กะสิประมาณนี้คลิปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะสิบ่ได้หลายนาทีเนาะเฮากะสิได้ขอลาพี่และน้องไปก่อนเด้อเนาะ อ่ะพิงเตะแม่ก่อนลูก เอ้ยตุ่ม <sighs> กะ ถ้าเพิ่นอยู่กับปกติแกผู้นั่งดิดอยู่เดินอยู่หยังโหเย็นอากาศเย็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้ำเมตู้พุ่นเนาะ อากาศเย็นดีช่วงแดงๆนี่ เดินของเดินเพิ่นก็กว้างแห้งเนาะกะ นั่งดิดนั่งหัวมันก็สำบาย ไปโอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่และน้องไปก่อนเด้อผิดพลาดไปกันใดขอโทษขออภัย หลายๆเนาะลายหูลายตาแน่คลิปนี้ อ่ะสบายดีป้าดุ้งก่อนสะสบายดีป้าดุ้งก่อน ยิ้มหวานก่อน ฮะ เบิ่งแม่เบิ่งบอกป้าลุงนะ ผิงอยู่บ้านไหน ฮะ บ่รู้ น้องผิงอยู่บ้านหยัง บ่รู้ หันไม่อ้วนหายเลย ป้าลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดี